พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เรื่องเกี่ยวกับบุตรของอับราฮัม คืออิสมาเอลและอิสอัค ที่คนแรกเกิดตามธรรมชาติจากนางฮากาที่เป็นทาส แต่อีกคนหนึ่งเกิดจากนางซาราตามที่พระเจ้าทรงสัญญา เพราะแม้ว่านางจะชรามากแล้ว ก็ยังสามารถให้กำเนิดได้อาศัยพระจิตเจ้า นักบุญเปาโลจึงนำเอาความจริงนี้มาเปรียบเทียบถึงความแตกต่าง ระหว่างผู้มีความเชื่อที่วางใจในพระเยซูเจ้าผู้เดียว กับผู้ที่วางใจในธรรมบัญญัติ ท่านชี้ให้เห็นว่าการเกิดตามพันธสัญญามาจากเบื้องบนที่ใช้คำว่า กรุงเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์นั้น เป็นผลจากพระจิตเจ้า ซึ่งเป็นไปโดยอิสระ ดังนั้นผู้มีความเชื่อทั้งหลายจึงเป็นอิสระ เพราะทุกคนได้ร่วมส่วนในเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อในพระสัญญาที่มีต่ออับราฮัม คริสตชนจึงเป็นอิสระ และมีสิทธิพิเศษอันยิ่งใหญ่ที่เป็นไปตามพันธสัญญาใหม่ เราไม่ได้ตกอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติเก่าอีก พระเยซูเจ้าทรงเป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าประทาน ผู้ที่เชื่อและดำเนินชีวิตตามพระองค์ เมื่อได้รับข่าวดีแห่งพระวรสาร จึงไม่ต้องเป็นทาสหรือมีพันธะจากบาปและความตายอีก แต่กลับมีอิสระและเสรีภาพ ที่ทำให้เขาได้อยู่ในจิตแห่งความรัก และจะพบขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่แท้จริงคือสวรรค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราไม่เพิกเฉยต่อพระเจ้า อย่าวางใจเพียงในพละกำลังของตนเอง หรือหนทางที่เป็นการทำร้ายทั้งตนเองและเพื่อนพี่น้องโดยไร้ความรัก แต่ให้เรามีชีวิตจิตที่ดีและขึ้นกับพระเยซูเจ้าองค์ความรัก ที่นำสู่ความสุขชื่นชมยินดี
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึง เมื่อครารับศีล แห่งชีวา แห่งเราบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด